ครับสวัสดีครับเจ๊ครับอ่าไร่โฮมสเตย์ไร่ก้าวแรก เปิดมานานหรือยังครับ
เปิดมาได้ปีหนึ่งอะค่ะ
มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการมากไหมครับ
เอ่อ มี เอ่อ เรื่อย ๆ ค่ะ ต่อเนื่องอะค่ะ จะมีช่วง อ่า ที่ลูกค้า อ่า ขาดช่วงโควิดอะค่ะ ก็จะปิดอยู่ช่วงหนึ่ง อันนี้เริ่มจะเปิดประมาณได้ หนึ่ง เดือนแล้วค่ะ ค่ะ หลังจากมีปัญหา เอ่อ จากพิษเศษ ไอ้ เกี่ยวกับโรคโควิด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ครับในโฮมสเตย์มี สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ อ่า มีอะไรบ้างครับพอจะเปิด เผยได้ไหมครับ
อ๋อ ถ้าในส่วนของไร่เราเนี่ยจะมีสวนผลไม้นะคะ จะมีองุ่น อ่า พันธุ์ของ Beauty Secret นะคะ ของโครงการในหลวง แล้วก็ของ Scarlotta ค่ะ อันนี้ของพันธุ์จากอิสราเอล อ่า แล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งก็ของญี่ปุ่น กำลังจะเริ่มโครงการที่จะลงอะค่ะ เริ่มสร้าง อ่า โรงอยู่นะคะ ก็จะมีส่วนของทุเรียน อ่า มัง เงาะ มังคุด ส้มโอ ชมพู่อะค่ะ แล้วก็กระท้อนค่ะ แล้วก็จะเป็นผักปลอดสารนะคะที่ลง แล้วก็จะเป็นโครงการของ อ่า ฟาร์มปลา ค่ะ อ่า หลายสายพันธุ์ แล้วก็จะเป็นของโครงการหมูหลุม ค่ะ
ครับ
ใช้
ส่วน ห้องพักอ่าเป็นยังไงบ้างครับราคานะครับ
อ่า ห้องพักนะคะ อ่า ไม่รวมอาหารเช้านี่ เจ็ดร้อย รวมอาหารเช้า แปดร้อย บาทต่อ หนึ่ง ท่านนะคะ ข้าง ข้างในของเราจะมี สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าเข้ามาอยู่ คือเข้ามาพักแล้วก็ไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลย ก็คือพักผ่อนได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ บรรยากาศดีแนวแบบสไตล์สวน เช้ามาออกกำลังกายค่ะ มันจะเป็นแบบ เอ่อ บรรยากาศแบบ ปลอดสารนะคะ คือใครอยู่แบบกรุงเทพ อยู่ในเมือง อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดต้องการแบบธรรมชาติมาแล้วแบบเช้ามาออกกำลังกาย แล้วก็จะได้บรรยากาศสดชื่นน่ะค่ะ แล้วสุขภาพก็จะดีด้วยอะค่ะ
ครับท้ายนี้จะเชิญชวนอ่าทางนักท่องเที่ยวหรือ ประชาชนที่จะผ่านมาทางนี้อะ มีเส้นทางไหนบ้างพอจะบอกได้ไหมครับ
อา เส้นทางนะคะ ถ้า search ไป Google Maps นะคะ จะเป็น search ไปไร่ก้าวแรกนะคะ จะ จะขึ้นเลยค่ะ จะ จะมีพิกัดเส้นทางมาให้อะค่ะ จะมาทางอำเภอศรีนครนะคะ ตรงศรีนคร เส้นทางศรีนครปลายราง ก็จะมีจุดอยู่ อยู่ อ่า ใกล้บ้านตาลพร้าอะค่ะ ก็จะมีจุด อ่า ลองเช็กอินน่ะค่ะ จะ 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 เขาจะชี้จุดว่าติดถนนใหญ่ คือเส้นทางสะดวกนะคะ มา แล้วก็ อืม อยากให้เชิญชวนมานะคะ คือบรรยากาศแบบ พื้นบ้าน แล้วก็บรรยากาศ อ่ ต้องการแบบมา คือออกกำลังกายมาสูดบรรยากาศคืออยากมาพักผ่อนคือต้องการมาพักผ่อนจริงๆอะเข้ามาแล้วก็อาหารของเราก็ทางร้านก็มีนะคะจะเป็นอาหารแบบอ่าปลอดสารแล้วก็อาหารสไตล์ทางใต้อะค่ะจะรสจัดจ้านนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาโฮมสเตย์แห่งนี้
ค่ะ
พอจะมีเบอร์ติดต่อสอบถามไหมครับ
ค่ะติดต่อสอบถามหมายได้ค่ะหมายเลขศูนย์ แปด หนึ่ง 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 หก หก ศูนย์ เจ็ด เก้าค่ะค่ะ